ช่างฝีมือแอร์รถยนต์ บริการซ่อมแอร์รถยนต์รับเปลี่ยนหม้อน้ำโดยช่างผู้มีความชำนาญ ประสบการณ์สูง รับซ่อมแก้ไขดัดแปลงแอร์รถยนต์ทุกชนิด แอร์รถยนต์เย็นไม่ดีมีปัญหาเชิญมาที่นี่ครับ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  Nissan Navaraแล้วครับมาแล้วครับ เอ ซี ติดบ้างไม่ติดบ้างกันนี้ จะติดเดี๋ยวหาย นี่ก็ซ่อมเรียบร้อยแล้วครับซ่อมเรียบร้อยแล้ว ซ่อมเรียบร้อยแล้วครับซ่อมเรียบร้อยแล้วเสร็จแล้ว Nissan Navara ปัญหาตัวนี้คือยอดฮิตมากรุ่นนี้ นะครับ Nissan Navara ตอนนี้คือ ซ่อมสวิตช์ Nissan Navara ครับ ตอนซ่อมไม่ได้ไม่ไม่ได้ให้ดู เพราะว่าไม่มีคนถ่ายให้นะครับ Nissan Navara ซ่อมสวิตช์แอร์ เอาละจะเสียบสายนะครับ จะเสียบสายก่อน มันทำสองมือทำมือเดียวได้มันจะ ไม่ดีนะครับสายเข้าไปแล้วครับเสียบสาย เสียบสายไฟเข้าแล้วครับ เสียบสายไฟแล้วก็ ใส่กลับ นะครับ ทดสอบก่อนค่อยกด ทดสอบความเรียบร้อยแล้ว ทดสอบความเรียบร้อยก่อนครับ โอเค ติดแล้วครับ ไฟ เอ ซี พวกนี้จะไม่ชอบติดมันจะไม่ติดตัวนี้ ไฟนี้จะไม่ไม่ติดนะครับ ตัวนี้ไม่มีไฟฟ้าครับตัวนี้มีแต่มีอากาศหมุนหมุนเวียนภายในภายนอก แล้วก็เป็น เอ ซี Switch Air นะครับ อ่า นี่ก็ เปลี่ยนเรียบร้อยแล้วครับ โอเคเสร็จเรียบร้อยแล้วครับเสร็จเรียบร้อยแล้ว ตอนทำไม่ได้ถ่ายนะครับ ตอนทำก็ถ่ายแต่ตอนนี่ เราเปลี่ยนชุด capacitor อ่าสี่ตัว นะครับ แต่มันจะซ่อมยากหน่อย เพราะ ที่มันเล็กที่มันแคบ ถ้าซ่อมไม่ดีก็ปิ้นไหม้ปิ้นไหม้มาก็ลำบากนะครับ ถ้าไม่ชำนาญเนี่ย ใช้ใช้หัวแรงเล็กๆนะครับ ความร้อนไม่สูงนะครับ โอเค อ่า ตอนนี้แอร์เย็นแล้วครับ แอร์เย็นแล้ว แอร์เย็นแล้วครับ แอร์เย็นแล้ว Nissan Navara Switch เอ ซี ไม่ดีนะครับ Nissan Navara ครับสวิตช์ เอ ซี เสีย นี่ก็ซ่อมสวิตช์ เอ ซี นะครับ เรียบร้อยนะครับ เปลี่ยน เปลี่ยนชุด อ่า เปลี่ยนชุด capacitor นะครับ เปลี่ยนชุดนี้ออก นะครับ สี่ตัว นะครับ แต่วิธีการซ่อม มันมีคนถ่ายเลยถ่ายมันเลยไม่ได้เห็นครับโดยโอกาสหน้า อาจจะถ่ายให้ดูนะครับ เปลี่ยนสี่ตัวนี้ นะครับ เปลี่ยนสี่ตัวนี้ อ่า โอเค Nissan Navara มาอีกคันนะครับ คันนี้ดีหน่อย ไม่ไม่แตกครับตัวนี้ครับ เปลี่ยนมาใหม่แล้วตัวนี้แปะเปลี่ยนมาใหม่แล้วครับ ไม่แตกตัวนี้ไม่แตกนะครับ ทุกทีจะจะแตกตัวนี้ก็เปลี่ยนมาแล้ว นี่ก็เปลี่ยนมาแล้วครับ เปลี่ยนมาแล้วเนี่ยมัน อ่า เปลี่ยนมาใหม่แล้วครับตัวนี้ อ่า โอเค อ่าเรียบ